ก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นวัยโจวัยรุ่นอเมริกานะคุณนะวันนี้เนี่ยก็เล่นแบบฟิตอัปเดตกัน ต่อนะครับนะ อัปเดตใหม่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะเปิดคอม ยาวนานเลยอะ ว่าจะลองมาตกในน้ำวนดูนะครับ เท่าที่ดูน่าจะมีเบ็ดใหม่นะครับ ไปกันเลย ลองไปตกดู ขายปลาก่อน ไปดูลองไปดูลองไปดู มาถึงถ้ำวาดาแล้วทุกคน ผมหวังว่า ลองตกกันเลยดีกว่า ทุกคนผมมาเจอ บั๊กมานะไม่รู้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ที่มันจะเข้าไปตกในประตูได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ใช้ได้หรือเปล่านะ ทุกแค่เนี้ย ลองใช้บั๊กดูดิว่าจะเข้าไปได้ปะ ผมต้องดูบั๊กก่อนนะ มันต้องว่ามันเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ก่อน แป๊บเดี๋ยวมา คุณดูเดี๋ยวมา นะ มาแล้วคุณดู นั่นเดี๋ยวผมดูบั๊กก่อนนะผมจำได้อยู่ สอนทำบั๊กเข้าประตูใหม่ มันต้องกด มันต้องพิมพ์
ครับ มาจะแหบเลยนะครับ ช่วงกีฬาสีนะครับผม ตะโกนเยอะนะครับ วันนี้จะมา สอนเข้าไปประตูนี้นะครับโดยไม่ใช้กุญแจนะ
เสียงพี่คอจะแหบหน่อยนะครับทุกคนนะ ผมกำลังดูวิธีการเข้าประตูครับ
นี่นะครับอีปักกินแล้วก็ถือบิดนะครับ
ทับ E ใช่ปะ หนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวมันนะ ทับ ทับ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 ตัวทับอยู่ไหนวะลืมแล้ว นี่เหรอ ไม่ใช่แล้วน้องนู่นน่ะเห็นไหมน่ะมันมีคนเข้าไปแล้วน่ะ ทับ อุ้ย ไม่ใช่น้องอันเนี้ยเป็นภาษาปึ๊บปึ๊บ อุ้ย กดไงวะ คลิปล็อกเหรอ ก็นี้เหรอไม่ใช่เหรอ เป็นภาษาก็นี้ อุ้ยมันคืออะไรวะคุณดูลืมเหรอ มันกดยังไงก่อน ไม่ได้ เปลี่ยนภาษา ไม่ได้ แล้วก็เนี่ย ทับอะไรพี่ ทับอะไร E E อยู่ไหน เดี๋ยว เป็นภาษา E ไม่ใช่น้องพี่จะตัวเล็ก E P U M P U M P K I N P K I N ลองใช้ดู ไม่เห็นมีตัวเอี้ยงขึ้นมาเลยวะ ไม่นะ ผมทำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเพราะเราจะตกหากุญแจกัน ไม่รู้จะตกได้ป่ะนะวันเนี้ย เอา ตัวอะไรนี่ What? แล้วหนึ่งฮัลโหล ผมขอลองใช้บั๊กใหม่ อะไรวะลืมแล้ว คลิปล็อก ทับ อีเวนต์เกิดนะคนดูแต่ ทับ E อุ้ยน้องภาษาไทยทำไมล่ะทับ E ดิ ทับ E P U M ป่ะ P K I N P K I N เราต้องถือเบ็ดใช่ปะ แล้วเราก็ลอง ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณรู้หรือว่าผมพิมพ์ผิดวะ โอ้ย ผมมาใจเย็นหย่อนใจยัด นี่ผมตกคนเดียวในถ้ำนะไม่มีใครตกเป็นเพื่อนเลย ไม่มีใครตกเป็นเพื่อนเลยคุณดู โอ้ คืออะไรอ่ะ โอ้จะดิ้นไปไหนวะ ปลาอะไรวะ ดิ้นโคตรแบบ โคตรโซอะ ขายปลาตรงไหนอ่ะ ขายข้างบนเหรอ ขึ้นเรา แล้วเนี่ย เฮ้ย เอาน้องไม่ได้กด E โอ ขึ้นยังไงวะ คือมองไม่เห็นทางวะ แต่ก่อน เนี่ยเขาว่านี้มันคืออะไรวะ ลองขึ้นไปดูแล้วกัน เราไปตกปลามา เรามาดูกันเราได้กี่บาท ไม่รู้ว่าขายได้ราคาดีหรือเปล่านะ400อันนี้มันก็ดีอยู่นะทุกคน เฮ้ยทุกคนหรือว่าเราจะเอาเบ็ดอะไรไป enchant ดีวะ เนี่ยเราใช้เบ็ด 7,000 ไหม มองหาอะไรเล่นก่อนนะทุกคน ไม่รู้อ่ะทุกคนคลิปนี้อ่ะผมไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันผมขี้เกียจเล่นไม่ค่อยอยากเล่นลองดูยิมลีกดิว่ามีอะไรตึงๆมั้งไหมจากการที่เราไม่ได้เข้ามาเล่น เป็นเดือนอ่ะ ผมว่ากล้ามเราน่าจะแบบโตขึ้นแล้วนะ กล้ามเราน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ ถ้ามันให้เราเริ่มใหม่นี่เราลอง ความตั้งนานนะพี่เอ้ย ทำไมพี่เป็นเงี้ย พี่เป็นไรอ่ะ